เองกูลบมาแล้ว โอ้
ไหนว่าไปที่บ้านบีมาใจลบโมเผ็ดๆปะนี่
มันก็ไปเกี่ยมบ้านบีมมันแหละแต่ว่าบีมมันอารมณ์ค้างมันเลยมาก็ไปกินเหล้าปั้นแถวบ้าน
โอน
อืม
เขาก็ลองนะยึดเที่ยวกลางคืนทักทีได้ไหมเขาเป็นห่วงนี่
โอ้ยก็ไม่จะไปร้านที่อ่ะเขาไปเที่ยวแบบนุกๆนี่ก็รู้เลยว่าเขามีแฟนแล้วเขาไม่นอกใจเองนะ
แต่เข้าใจคำว่าคนเป็นแฟนเขาเป็นห่วงไม่โอนถ้าเกิดอะไรมาจะทำเปลือ
โอ้ยคอยทวดแล้วจ้าเองทวดมันร่ามกรุ๊ปแล้วโน่นเลย โอ้ย
ไปอาบน้ำก่อนไป
อืม
อาบน้ำก่อนไม่กินเหล้า
ไม่เอา
โคตรเป็นภาระตอนเมาเลย เกือบลบมา เที่ยวเดี๋ยว เป็นภาระมันไม่ต้องไปแน่เลย อีวายมาจากไหนมึงอะ
อีเสื้ออีออนไปไหนอ่ะ
โดจี้ตากเลกกันไปวันโขข้ามันเลยโด
เอาเลยมันนัดกูมาทำเล็บเอออีเสื้อกูทำให้มึงอย่างมึงปล่อยให้แฟนมึงเที่ยวกลางคืนโดยไม่มีมึงอะมึงไม่เป็นห่วงมึงอะ
เฮ้ กูห้ามมาตลอดเลยแต่มาปลื้มไหมให้มันเที่ยวเต็มทีเวลามีลูกมันได้ไม่เที่ยว ไอ้เรื่องเนาะใจกูอะกูอะไม่มีอยู่แล้วแม่ผัวอ้อนมันก็คบกับกูมานานเลย
นี่มึงแหละแฟนกูนะแค่กูห้ามนี่มันก็ไม่กล้าเลยเลยแฟนกูน่ารักที่สุดเลย มั่วแต่กล้าเฮียตัวเอง มั่ว
ไอ้สัตว์นี่แหละเปิดห้องเลยไหม
ก็ได้นะ เฮ้ยกูรอเล่นเดี๋ยวกูไปหาอีออนมาอีบีมก่อนนะ
เออเออเออ
ไปที่รัก
ไอ้ติดลังอะ
ความสวย
มันเอาตรงไหนมาซวยมันวะขับรถดีๆเว้ย
ไปตัวเองขึ้นเดี๋ยวก็กลับเอง
Happy birthday นะมึง
ปื้อมั่งมึงอะไรขึ้น
อีเปลือทุกคนด่าไปจ้ามกู
บอกแล้วแค่มีพวกไม่ได้จูจีจูจิกไปไหนก็ไม่ได้แต่งตัวโป๊ก็ไม่ได้
ใช่แต่ว่าพวกกูเป็นนันตาพวกกูจะดีแต่คืนกูเมาเจ็บตัวกูทั้งคืนเลย
อืมจ้าคนรักพวกว่ะปลื้มเหมือนเกิดกูไปไม่เลยกูเลี้ยงเองกูเพิ่งนาเกมอ่ะ
นากิมนี่มึงอะถึงเป็นท่อเลี้ยงกูได้
เกมนี้แต่มึงเกมมูวินหน้ากาวสมัครง่ายมาเลยนะ เค เอส ไลน์มาเลย เอส ไอ อี สี่เจ็ดแปด
อืมเดี๋ยวกูลองเล่นมั่งตีเพื่อจะถือของขวัญให้พวกกูมั่ง
ว่าปื้อคืนนี้ไปช่องคนกูนี่ไม่วุ่นวายไปเพื่อนกูทีนะ
เออเดี๋ยวกูลองข้อพวกกูเลยก่อน
หายวันเกิดกูถ้าไม่มีบรรดากูกูวิบนะพวกมึงจะดีอยู่แล้วเลยไอ้ไปเลย
เออเดี๋ยวกูล็อกบ้านก่อน
เออโอเค
เอ้า คุณอ้อนขารู้จักทางกลับบ้านด้วยหรือคะ
อืมใช่วันนี้ล่อจัง
ยึดเลยอีดอเฮ้ยอีข้อได้เหรอ
ก็ไม่เอามันเคยบีมนะ นั่น
ยึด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 เด็กคืนมึงอะเพิ่งไปเที่ยวมาโอนแถมแล้วมามองไปเปลก
เฮ้ยในวันเกิดบีมถ้าเขาไม่ไปมันก็โกรธแล้วเลย
อีโอนนี่เราก็ถูตัวเลยนี่ยึดเที่ยวกลางคืนได้แต่ก็ก็ นี่ โอนเวลาไปเที่ยวกลางคืนรู้ไหมเขากลัวทุกทีเลยนี่เขารู้เนี่ยมึงไม่มั่วใครแต่เราย่ามได้ว่าแม่คนอื่นมามั่วเธอฮะ
เองก็ไปกันแหละ
ไม่ไปเสียงดัง
อืมเห็นไหมพอก็ชวนเองเองก็ไม่ไปอืมเองก็ไปเที่ยวนะ ก็สัญญาว่าเขาจะไม่มั่วใครถ้าใครมามั่วเขาเขาจะต่อยเองเลยเขาจะไม่มองด้วยนะนะเขาจะหยุดเที่ยวสัก หนึ่งเดือน
หนึ่งปี
อืมนะเรื่องนี้งานก็เที่ยวเนาะ
ไม่สัญญาก็ไม่ต้องไป
เฮ้ย เด็กก็เที่ยวเที่ยวเนี่ยผมเราก็มีรู้ตั้งแต่นี้ก็ไม่ได้เที่ยวแล้ว
ยืนยันครับนะครับ คุณออนอันนงหนึ่งปีถ้าไม่สัญญาก็ไม่ต้องไปเชิญไปนอนื
อ มก็ได้ก็สัญญา อืม
เฮ้ยเล่นเกมวะ หนึ่งปีนะ
หนึ่งเดือน
หนึ่งปีกันไม่ต้องไป
ได้แล้วมึงกูได้คนเดียวไม่ได้เลย
กูกินมาไม่ได้เดี๋ยว เมาแล้วสัญญาพวกเดี๋ยวไม่เมา
อืมเสียงการ์ดนะมึง
น้องครับมีแฟนหรือไม่ อืมเป็นนั่นเออเกินเจ้าปัดดีเลยเล่นเปีย
โอ๊ย นี่ต้องกันแล้วไปไปไปลงมา
กูกูเลยไปไปกูก็ตายหมดเลย
โอ้ จำเลยนะกูมาเที่ยวเนี่ยกูมาร้าน
โอ้ยเจ็บ อ้าว ใช้กับบ้านมาเร็วอ่ะตำรวจลงอ่ะ
ตำรวจไม่ลงมาแต่โอนในองค์บะลงต้อยคนใจอันนวมเลย
หา
มันมาลวนลามโอนนะดีนะว่าไม่เอามีจับมือ
เฮ้ยใจเย็นโอน
พวกมึงนี่ใจเย็นกันนะ
เดี๋ยวก็ถูกอาจจะเอาน้ำเด็ดเหยียดแม่เคยเดี๋ยวไปจับมือเองหืม
อืมคือเล่นในวงพวกกึ่งกำนะ
อืม เจอถูไม่รับถูไม่ติดลาวโอ้ยพอดีเป็นหน่วยถูไม่ติดอายุ เห็นไหมอ่ะโอนนี่แหละเอ๊ะพวกไหนเขากลัวเวลาเธอไปเที่ยวกลางคืน นี่โอนเออตอนเธอไม่คิดที่มั่วเคยแต่คนบางกลุ่มนะ ตอนผู้หญิงไม่มั่วมันก็ที่เอาแต่ยิงเล่าเข้าป้าไปแล้วมันควบคุมสติตัวเองไม่อยู่
อุบาทไก่มันอุบาทเหมือนอุบาทกับโอนหรือโทษร่มขาหน้าไปเลย
เย่ออนออนอย่าคิดว่าออนเก่งนะตอนนี้ออนแค่โชคดีออนยังไงผู้หญิงก็สู้อย่างคนใจมาได้ไหมถ้ามันขุบได้ว่าเนี่ยมันพาเพื่อนมารุมซุ่มเมื่อไหร่ข้าวอ่ะทำเพื่อออนรู้ไหมคนตีถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเหลียวเสียใจที่สุดก็คือผีนะออน
เออเขารู้แล้วเละเขาสัญญาว่าเขาจะไม่เตียแล้ว เขานานๆทีไปนะถ้าเองไม่ไปเขาก็ไม่ไป
อืมยังมีนั่นนั่นที่เลยนะ
ที่ทั้งชีวิตนี่เอง
เฮ้แต่ว่าถ้านานๆที่ พยายามไปด้วยกันได้
เออที่สุด
ไปเลยได้ไหมกันนั้นกูยังค้างอยู่เลยนี่
อีเปรตนี่มึงอย่าไปน่าถือเลยมึงโต้อ่ะกูข้อไอ้มึงตัวผู้ชายหลุมโจมข้อไอ้โดนทิปโลข้าวอยู่ตึกเคยเห็นได้ตึกเปี้ยง
อ่าดูโย่นี่ขอโทษได้ไหมล่ะ
เออแต่ว่าถ้ามึงอย่างค้างอยู่ กินหน้าบ้านกูก็ได้เดี๋ยวกูเสือเหล้าเลี้ยงให้แต่ว่าอยากไฟแบบแบบว่าฟิวแบบว่าพักอะไรแบบนี้เดี๋ยวกูถูกตำรวจไอ้เปิดกูตำรวจวิ่งปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บจุกจุกจุกจู้อะไรเลยบอยเอามาแบบว่าเดี๋ยวกูเปิดเพลงให้กันเดี๋ยวคนในหมู่บ้านจะมารุมกันถือโบเราเอง
อืม
ได้ฟิลแบบว่าพับไง
โอ้
หรือว่าเดี๋ยวแบบว่ามีโคโยตี้กันเนี่ยเขาตัวให้เอาไหม
โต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 
ตัวผู้ชายก็